พลังงานไทย เราเข้าใจเรา
ขอพาย้อนอดีตไปทำความรู้จักกับต้นกำเนิดของก๊าซธรรมชาติและน้ำมันดิบ หรือที่เรียกรวมกันว่าปิโตรเลียมค่ะ ซึ่งต้องย้อนไปไกลสักหน่อย ไปก่อนยุคของไดโนเสาร์ ในสมัยที่โลกหน้าตาต่างกับสมัยนี้เยอะเลยค่ะ
กว่า สองร้อย ล้านปีก่อน ในยุคที่เรียกว่าไทรแอสซิก ซากพืชซากสัตว์ขนาดเล็กถูกพัดพามาทับถมรวมกันในบริเวณที่เรียกว่าแอ่งรับตะกอน ซึ่งนี่แหละจุดกำเนิดแรกสุดของทรัพยากรปิโตรเลียม ประเทศไทยนั้นก็มีพื้นที่แอ่งตะกอนอยู่ไม่น้อย ซึ่งอาจทำให้เข้าใจผิดได้ว่า เราต้องมีทรัพยากรปิโตรเลียมเยอะตามไปด้วย แต่ในความจริง การพบแอ่งตะกอนนี้ก็ไม่ได้เป็นการการันตีว่าจะมีปิโตรเลียมที่มากเพียงพอต่อการผลิตเชิงพาณิชย์เสมอไป ในบางแหล่งก็อาจไม่พบปิโตรเลียมที่เพียงพอต่อการผลิตเชิงพาณิชย์ก็เป็นไปได้ทั้งนั้น
ปิโตรเลียมกับแอ่งตะกอนก็เหมือนปลากับน้ำ แน่นอนว่าปลาต้องอยู่ในน้ำ แต่ในน้ำอาจไม่มีปลาเสมอไปนะคะ
งานไทย เราเข้าใจเราช่วยกัน